เป็นทาง ผู้เล่นยะลานะครับที่ตะคริวขึ้นนะครับผู้เล่นลำปางไปยืดให้ เนี่ยครับนาดินครับ
โอ้โหไปอีกคนแล้วครับกลายเป็นตอนนี้นี่ สถานการณ์จะแย่เอานะครับยะลาครับเมื่อนาดินเนี่ยเจ็บไปนะครับเป็นตะคริวเก็บแล้วก็ทาง
ครับ
เจด้านะครับเซนเตอร์ของทางยะลาเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่าคนที่ตะคริวขึ้นแล้วตอนหนึ่งเกมเนี่ยถ้ายังไม่พักให้หายจริงๆนี่แค่กระโดดครั้งหรือสองครั้งเนี่ยก็จะมาอีกแล้วครับ
ก็จะกำเริบขึ้นมาอีกนะครับสำหรับอาการตะคริว ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่กดดันมากครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจากที่เป็นต่อมาดีๆนะครับสำหรับยะลาครับ
ไม่ทราบว่าเชียร์ฝั่งไหนนะครับสองสาวที่มาเชียร์ในสนาม <laughs> เอาละครับมาดูลูกโทษของทางยะลากันไม่ลงครับลูกแรก ยศนนท์วีระวุฒิไกรครับ อีกครั้งหนึ่งจะลงไหม ไม่ลงด้วยแล้วก็ลำปาง rebound ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาทางเผ่าพัชระย้อนกลับมาก่อนครับ อัครพลให้มาที่ทางสราวุธออกไปที่สองภาค
รอครับรอแล้วครับ
พาหลุยแหวกขึ้นมาแล้วก็ลงครับขึ้นนำเลยครับลำปาง
เอาไม่อยู่จริงๆครับเป่าวัชระนะครับผู้เล่นเกมรับของทางยะลาเนี่ยโอ้โห
เผ่าพัชระครับ
ยังเบรกไม่ได้ครับ
ครับ36แต้มเข้าไปแล้วครับตอนนี้ มีสิทธิ์ทะลุ40นะครับและหากว่ายังเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเจด้าต้องชุดให้ลงนะครับโอ้ยชุดไม่ลงครับตรงนี้
เนี่ยครับแล้วก็เหมือนจะมาอีกแล้วครับตะคิวของเจด้า
โอ้ตอนนี้เกมยังไม่หยุดนะครับเหลือ4คนเท่านั้นนะครับเผ่าพัชระ เบาไปหน่อยยัง rebound ได้ครับย้อนกลับมาครับสราวุธสองภาคชุด จะเช็ดแป้นนะครับแต่ไม่ได้ ตอนนี้เหลือแค่4คนนะครับเพราะเจด้าเนี่ยแต่คริวขึ้นอีกแล้วครับ โอ้นั่งอยู่ในแดนของทางลำปางเองครับ จ่ายลงนี้ก็ไม่ถึง เป่าหยุดเกมก่อนครับ
เสีย turnover ไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นบอลบุกของทางลำปางเนี่ยโมเมนตัมเปลี่ยนแล้วครับกลับมาเป็นทางฝั่งของลำปางนะครับต้องบอกว่าเผ่าพัชระนี่เป็น
ครับ
key man คนสำคัญเลยครับ
เนี่ยครับ เจด้าเองก็เป็น key man ของทางยะลานะครับเพียงแต่ว่าเขานั้นเนี่ย
ครับ
ตะคริวมาขึ้นในช่วงท้าย เครียดกันทั้งหมดทั้งทีมนะครับตอนนี้ครับโดนนำแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโค้ชอย่างอาจารย์สุวิทย์ ศิวาวุฒินะครับ โดยจากสีหน้าครูบอกว่า เครียดหนักพอสมควรครับ
แต่ลูกทีมนี่ไม่นิ่งนะครับปิดเกมกันไม่ได้ครับแล้วตอนนี้นี่ ถึงขั้นที่เสี่ยงจะแพ้เอาเลยนะครับเกมนี้
ครับ
แล้วดูจาก สภาพของเผ่าวัชระนี่ดูแล้ว ยืนระยะได้ดีครับฟิตเหลือเกินครับตอนแรกที่เป็นห่วงกันว่าถ้าเล่นคนเดียวถือบอลคนเดียวอย่างนี้เนี่ยจะจบ4
ครับ
quarter หรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ช่วงทดเวลาแล้วครับต่อเวลาพิเศษออกมายังไว้ใจได้อยู่ครับ
ครับ ต้องบอกว่าแน่นอนเหลือเกินนะครับ2 quarter แรกเนี่ยอาจจะ ยังแผลงฤทธิ์ไม่ออกนะครับมาแผลงฤทธิ์ตั้งแต่ quarter ที่3เป็นต้นมา สองภาคครับลำเลียงบอลขึ้นมาให้มาที่เผ่าพัชระจะแหวกนะครับย้อนกลับมาที่สองภาคออกมาที่อัครพล3แต้มท่านลงจะขึ้นนำห่างทันทีนะครับสุดท้ายไม่ลง รัชชานนท์ อ้าวให้ลูกนี้ไม่ทันได้ดูนะครับผู้เล่นลำปางตรงนั้น เผ่าพัชระหมุนแล้วให้ทางอัครพลชูลูกนี้ลงครับนำห่าง5แต้มแล้วครับ
แย่แล้วครับทางยะลาเนี่ยดูตอนนี้นี่ไม่มีคนถือบอลแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่านาดินเนี่ยก็เป็นตะคริวเจ็บออกไปครับและนี่แหละครับโอ้โหใช้รัชชานนท์มาถือซึ่งรัชชานนท์เนี่ยก็เป็นคนที่เสีย turnover เยอะมากนะครับใน quarter ที่4ครับ
ครับ
แย่แล้วครับตอนนี้
ยะลาขอเวลานอกเลยครับ พอไม่มีนาดินปุ๊บนะผู้เล่นพอยขาดไม่มีนะครับ
ไม่มีคนคุมจังหวะเกมนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
รัชนนท์เนี่ยยังไม่นิ่งพอที่จะมาเป็นคนถือบอลครับในเกมอย่างนี้แล้วก็ในช่วงจังหวะสกอร์แบบนี้นะครับ
โอ้เราบอกว่าถ้าหากว่าวันนี้ยะลากลับมาแพ้นอนไม่หลับเลยทันทีครับมีโอกาสที่ชนะในเวลาปกติ
เนี่ยครับจังหวะหยอดของทางเผ่าพัชระนี่ยังแน่นอนเหลือเกินฮะ
จังหวะนี้ก็เป็นคนจ่ายให้นะครับให้กับทางอัครพลนั้นได้ชูตลงไป การเลี้ยงแหวกเข้าไปนะบอกว่าทำได้ดีมากนะครับเผ่าพัชระ
โอ้ดูตอนนี้ ราศีจับเลยครับทางลำปาง
ก็ยังพอมีเวลาสำหรับยะลานะครับถ้าหากว่าพวกเขากลับมาเล่นได้ดีนะครับหลังจากขอเวลานอก
ตอนนี้เพื่อนๆของทางยะลานี่ก็กำลังลุ้นนาดินกันนะครับว่าจะกลับมาไหวหรือเปล่าครับ
ครับ
ต้องมีคนถือบอลครับต้องมีคนที่นิ่งพอที่จะคุมเกมได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยจะชัดเจนเลยครับ จะเสีย turnover บ่อยมากนะครับขณะที่ทางลำปางครับมีเผ่าพัชระที่แน่นอนครับค่อนข้างชัวร์เลยนะครับสำหรับการถือบอลในเกมนี้ครับแล้วผลก็เริ่มออกมาแล้วครับ
แล้วต้องบอกว่าเล่นคนเดียวแบบนี้แต่คริวไม่มีอาการด้วยนะครับไม่มีอาการเป็นคริวเหมือนกับ
ร่างกายดีจริงๆครับ
เจด้า จะ3แต้มไหมครับ2ภาคแม่ชุด3แต้มไม่ได้โดนขอบห่วงเลยนะครับ
ใช้วิวัฒน์นะครับมาถือบอลครับ
เอาละครับรัชชานนท์ให้มา ดุสิตย้อนกลับมา รัชชานนท์ จะแหวกไม่ได้ครับ เอาละครับได้ด้วยครับ
ทีพอยเพย์ครับ
ได้ลูกโทษอีก1ครั้งนะครับ ถ้าลงนะครับจะเหลือเพียงแค่แต้มเดียวครับในการตามหลังก็จะทำให้เกมนั้นกลับมาสนุกมากขึ้นอีกครั้งครับ ชุด ลงครับเอาละครับเกมกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่ง3แต้มไหมครับอัครพลไม่เอาครับ ตอนนี้ตามหลัง3แต้มนะครับยะลา ภาวชระเลี้ยงแหวกเข้าตรงกลางแล้วก็เลอัพลงครับโอ้โหตอนนี้ทำคนเดียว38แต้มเข้าไปแล้วครับ
โอ้เอาไม่อยู่จริงๆครับยะลาครับกับการบุกของเผ่าพัชระนะครับตันซ้ายก็
ครับ
speed move ไปขวาโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเมื่อสักครู่
การที่ไม่มีเจด้านอกเหนือจากเกมรุกจะ ขาดประสิทธิภาพไปแล้วเกมรับก็ไม่มีใครไปขวางทาง
เผ่าพัชระด้วยนะครับ
ภวัชระนะครับ โอ้ตอนนี้มีปัญหาซะแล้วครับข้างสนาม
ต้องเช็คสกอร์กันก่อนนะฮะ นี่แหละครับ ต้องดูกันให้ดีครับแล้วก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง Thailand Basketball League ก็เคยมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับคู่ระหว่างไฮเทคกับโมโนแวมไพร์
ครับก็เป็นการแข่งขันในระดับอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับผม ใช่ต้องเคลียร์สกอร์กันให้ดีก่อนครับเพราะว่าในเคสของเกมนั้นนะครับ กรรมการโต๊ะเทคนิคเนี่ยปล่อยให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นกันต่อไปเลยครับทำให้
ครับ
พอเกมจบแล้วเนี่ยไม่ ฝั่งที่แพ้ไม่ยอมรับคำตัดสิน
ครับ
ทำให้ต้องมาแข่งใหม่กันอีก39วิที่เหลือนะครับตอนนี้ก็ต้องดูกันให้ดีครับ
คือก่อนหน้านี้ ลำปางขึ้นนำ5แต้มนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ตอนนี้ทางยะลาได้3แต้มนะครับจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นแต้มที่ถูกนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ scoreboard ขึ้นมาผิด ทำให้ทางฝั่งซับโค้ชยะลานั้น อาจจะเกิดอาการสงสัยเล็กน้อยทำนองนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะเคลียร์ได้ไหม กีฬาบาสเกตบอลก็ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ ฮิตพอสมควรนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีคนเข้ามาชมค่อนข้างจะเยอะครับ ตอนนี้ในสนามกำลังมีการปรับ scoreboard นะครับ เนี่ยครับก็น่าจะเป็นสกอร์ที่ถูกต้องนะครับในการตามหลังอยู่3แต้มนะครับ กลับมาเล่นต่อครับเผ่าพัชระลุยขึ้นมา เผ่าพัชระอีกครั้งครับ3แต้ม ไม่ลงครับไปเหยียบเส้นนะครับถ้าลงก็ได้แค่2แต้มครับ พาบอลขึ้นมานะครับตอนนี้นาดีลงมาใหม่อีกครั้งครับรัชชานนท์เช็ดแป้นลงครับ
ต้องช่วยทีมมากกว่านี้นะครับรัชชานนท์
ไล่มา ครับ ไล่มาเหลือแต้มเดียวครับ เผ่าพัชระอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณ1นาทีกับ40วิ เผ่าพัชระ ลูกลั่นไปทางขวานะครับสองภาคเข้ามาที่เผ่าพัชระอีกครั้งครับ ลุยมาคนเดียวแม่เนี่ยแหละครับ มีทางเจด้าลงมาทำให้เกมรับวงในนั้นดีขึ้นเยอะนะครับยะลานาดินชุดแล้วก็ลงครับกลับขึ้นมานำอีกครั้งครับยะลา
โอ้ชัดเจนเลยครับบอลทั้งสองคนนี้ลงมานะครับทั้งนาดินแล้วก็เจด้าครับ
ครับ
เกมเปลี่ยนทันทีครับโอ้โหแต่ว่าถ้าขาดไปนี่ก็ยุบลงไปดื้อๆเลยนะครับยะลา
ลงมาแป๊บเดียวเองนะครับสองคนนี้ครับ เผ่าพัชระลุยขึ้นมาใหม่ครับ จะให้มาทางขวาให้กับทางสราวุธนะครับโดนดักไว้ได้โดยทางวิวัฒน์ให้แรงเกินไปครับ <laughs> เสียการเล่นเกมบุกไปเลย ลำปางได้บุกอีกครั้งครับถ้าชุดลงนะครับจะกลับขึ้นมานำครับ เผ่าพัชระ ลุยขึ้นไปแล้วก็โดนเข้ามากระแทกครับ
ได้ฟาวล์ตอนนี้นี่แน่นอนครับเป็นลูกโทษ2ครั้งนะครับ
ครับ
ต้องเซฟกันให้ดีเลยฮะ
ในเวลาปกติชูด3ลูกติดต่อกันนะครับลูกโทษ โอ้แต่ว่าคราวนี้ไม่ลงครับ <laughs> เอาละครับต้องตีเสมอให้ได้ก่อนครับ ชุดลงครับ76แต้มเท่ากัน โอ้คะแนนเป็นแบบนี้นะมีสิทธิ์ที่จะเสมอกันอีกด้วยนะครับหากว่าครบในช่วงต่อเวลาพิเศษ ก็จะต้องต่อไปอีกนะครับ เช็ดแป้นลงครับ
โอ้เกมดีขึ้นมาชัดเจนเลยครับเมื่อนาดินกับเจด้าในลงมานะฮะ
ครับ เผ่าชนะเลี้ยงลุยขึ้นมาให้มาทางซ้ายไม่มีใครครับโอ้โหตรงนี้แม่เสียดายเลยครับ48วินาทีครับ
ต้องดูว่าของหมดหรือยังครับเผ่าพัชระ
ต้องดูว่าจะโกงความตายอีกครั้งได้หรือไม่เอ้าแย่งได้ครับ
อ้าว
ชุดเช็ดแป้นไม่ได้ครับยัง rebound ได้นะครับ อัครพลแต่ก็เสียบอลไป
โอ้จังหวะขึ้นเมื่อสักครู่นี้เผ่าพัชระนี่จะเอาฟาวนะครับ
ครับ
ชัดเจนครับเทขึ้นไปได้ดีครับแต่กรรมการไม่เป่าให้ครับ โอ้โหนี่เป็นตะคริวไปแป๊บหนึ่งนะครับกลับมาโอ้โหพลิกเกมเลยครับนาดิน
เอาละครับ ลูกโทษนะครับถ้าชุดลงนะครับ ถ้าชุดลงทั้งสองลูกโอกาสชนะมีสูง ลูกแรกไม่ลงครับโอ้โหค่อนข้างกดดันนะครับแม้ว่าจะขึ้นนำก็ตาม ไม่ลงทั้งสองลูกครับ rebound ได้ไม่ได้ด้วยครับเป็นหาวชระนะครับที่มาเก็บ เอาละครับ30กว่าวินาทีขึ้นมาแล้วต้องมีแต้มนะครับ ชูดลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โหน้ำหนักมาล้นไปหน่อย ก็ต้องยอมนะครับ
โมเมนตัมเทกลับมาที่ฝั่งยะลาแล้วครับตอนนี้หลังจากที่นาดินกับเจด้ากลับลงมาครับ
ต้องยอมนำฟาวครับ
ขึ้นนำได้ช่วงสั้นๆนะครับลำปางในการต่อเวลาพิเศษ
ก่อนหน้านี้นาดินชูลูกโทษ2ครั้งแต่ไม่ลงนะครับคราวนี้เป็นโอกาสของรัชนนท์บ้าง ถ้าชูลงทั้ง2ครั้งเนี่ยจะนำ4แต้มได้มีโอกาสสูงครับที่จะเป็นฝ่ายชนะในแมตช์นี้นะครับ เนี่ยครับมันกดดันนะครับช่วงเวลาตรงนี้แล้วมันไม่ลง <laughs> ในช่วงต่อเวลาพิเศษ มีโอกาสที่จะปิดแมตช์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดูว่าจะปิดได้อีกไหม ไม่ลงทั้งสองลูกเลยครับทำให้เกมนั้นยังไม่ขาดนะครับ เอา <laughs> สุภากรไม่พร้อมเล่น <laughs> โอ้โห
จังหวะก้าวไปแล้วนะครับ9-1-2ไปถ้าช้านี่ก็โอ้โหจะแทบเวอร์ลิงครับนี่ครับ1-2แต่สุภกรไม่พร้อมเล่นครับ โอ้โห ต้องเสียฟาวเลยครับเป็น นี่แหละครับสมาธิครับต้องมีมากกว่านี้ครับกีฬาเยาวชนครับ
แม่ กำลังจะเล่นเกมบุกนะครับเอาละครับ อีก2ลูกนะครับจุดโทษอีก2โอกาสก่อนหน้านี้4ครั้งครับที่ได้จุดโทษในช่วงนาทีสุดท้ายทำกันไม่ได้ วิวัฒน์ก็ยังชุดไม่ลงครับโอ้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลูกโทษ
มันกดดันครับบีบหัวใจครับช่วงเวลานี้
หนุกมากนะครับ
จะปิดก็ปิดไม่ลงกันทั้งคู่เลยครับเกมคู่นี้
ลงครับเอาแล้วครับบุกครั้งสุดท้ายของลำปาง ต้องได้3แต้มเท่านั้นครับ ไม่ได้3แต้มแพ้ครับ
โดนโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะครับให้วิวัฒน์มาประกบเลยครับ
ต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ออกมาวงนอก โอ้โห อัครพลยังได้อยู่นะครับจะเสียบอลไหมยังได้นะครับ ไม่ทันครับสุดท้ายแล้ว ก็เรียบร้อยครับเป็นทางยะลานะครับที่พลิกกลับมาชนะลำปาง 79-76 นะครับณตอนนี้ตะคริวขึ้นเลยทีเดียวครับ
เกมยาวครับ
ครับ
ต่อเวลาพิเศษเลยนะครับแล้วก็เรียกว่ามันจริงๆครับ79-76 คะแนน top score ของเกมนี้แน่นอนครับเผ่าพัชระนะครับ
ครับ
ทำไปคนเดียว37แต้มครับนี่ครับหมายเลข9ของทางลำปาง
ครับเกมนี้เราบอกว่าโชคดีที่2 key man สำคัญของยะลานะครับทั้งเจด้าและทางด้านนาดีนั้น หายจากการเป็นตะคริวกลับมาได้ทันเวลาพอดีนะครับและช่วยทีมนั้นพลิกสถานการณ์กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำให้ออกสตาร์ทด้วยการเอาชนะไปนะครับในการแข่งขันบาสเกตบอลชายรอบแรกนะครับในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 สุพรรณบุรีเกมครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดกันต่อครับ